เสียครับใจเย็นครับจะเป่าตีลูกน้องครับผม
บางครั้งนี่ดีดเดียดเนาะ
อ้าตีโทษกินเหรอมามามาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาตีลูกน้อง
เสียแม่มึงเพิ่นถึงแต่งตัวมานี่
น้องเอ้ยก่อนที่เขารับฟังลูกน้องสะก่อนว่าเขาสิมาจากไหน
เสียครับ เสียทั้งสองเลยเหรอครับ
ครับเอา
ผมมักยอมรับแท้เรื่องความซัวเสียกับพ้นแล้วก็เสียกับคุย
เอาลูกน้องแม่งย่องสุดได้ปะดิ
ฮะผมมักยอมรับแท้เรื่องความซัวเสียกับพ้นแต่บ่ท่านได้เว้าถึงเรื่องมักเซิงของทั้งเจ้า
เอา
ผมยอมรับอีหลีเลยครับเสีย ว่าเสียทั้งสองนี่ซัวเลวระยำ
ไก่
รอ
ไก่
ชีลับ
ไก่ ไก่เฮ้ย
เมมหัวโขกออกเลยปะ
มึงเฝ้าแลนโทษ กูเคยมีประสบการณ์มาก่อน
ไกล
เพชรรุดประมาณหกอัน
เรื่องความดี เรื่องความดี
ความดี ดีสิครับ
ดี
บ่
ดีบ่ห่างเหิน
เบิดจังหวัดกาฬสินธุ์บ่มีผู้ใดดีท่อเสียกับพ้นกันแล้วกันล่ะครับ
อยากจะว่าย่องดีเถมแต่ว่ามึงปากหมาได้บ่ไกล
เอา
โอ้ย
ว่าไป
ลูกพี่เขาเพิ่นมาเป็นคนสัวเว้ยลูกพี่เขาเพิ่นเป็นคนดี เสียกับพ้นนี่ เป็นเสียที่มีอิทธิพล มึงบังหน้าลูกพี่เขาดูนี่
ป๋า
ฮะมึงบังหน้าด้วยมึงบังหน้าด้วยนี่
หน้านี่ที่
เออ
นาหยัง
หน้าหี
หน้าหี
บอกความจริงมาเลยเลยแหละ
มหาพองบ่
ว่าวดี อ่า
ขอโทษลูกพี่ ผมลืมไป
ลูกพี่
เอ้า
โอ้ย
ลูกลูกพี่เฮามันมาเนี่ย
เออ
ขอโทษครับพะยาค่ะ
รอแล้วพอแล้วนะ มีเสน่ห์มาใจสาว ผู้หญิงเห็นต้องหลงไหล แก่ผ่านอนรอลูกพี่แล้ว ผมเนี่ย อิจฉาลูกพี่ที่สุดเลยครับ <laughs> ลูกพี่ทั้งสองอะล่ะ
เสียกระพ้นยิ้มไปเปื่อยหัวเราะแบบพอใจ สมกับกูดูแลสูย่อกูจนกูปลื้มมึงยามไปกินแมงเมาที่บักคุ้ย
เอาไปเอาเงินไปเอาเงิน
ลงเอาเงินไปบักลาไปเอา
เอ่อพี่นพครับ
ครับ
เชิญมาเอาเงินครับ
พอมึงบอกแบบนี้มันก็หิ้วใจลูกพี่คือมาได้หลายเติบนะลูกน้องเอ้ย
บูยหิวใจ
คันจังสั้น ผมขอเงินน้ำแน่ลูกพี่
ขอได้อยู่
เสียใจดี เสียใจไง
ครับ
ผมขอเงินไป ฟาดกะลีหัวเขาเนี่ย
มึงไม่ต้องขอ
จะพอได้ไหมล่ะจ๊ะ จัดให้จากสอง e สาม e หน่อย
ฉันเหนื่อยจริง
มาเอาเงินสีซอง
ๆ เออคือรับบาทเนี่ยลา
ซองมาเอาเงินแล้วถ่ายรูปกับพี่เขา ไอ้สัตว์
ปัดโทบาสซองน่ารักนะครับ
โอ้ ย อ้วนอ้วนบักอ้วน
บักอ้วนพ่อมึงตีกูนี่พ่อสูบมันเที่ยวสุดนี่
เราคือเฮียน
สิบ่สิใจยังเกรงใจหัวว่าคนแม่มานี่
เอาไปเล่นเขาเรียนไปเซี่ยวกันจะได้ละหมอ
บักไรเราเขียนบทอ่ะ
กูในละเขียน
โพดโพดตัว เขียนกว่ากับตัวกวงบันห้าพี่น้องนาวิธีสั่งที่บันเดือขวดมาหนักก็แต่ขยะ
เอาหนาไม่ได้ลงทุนจากบาทที่ย่านตายเฮ่เลยแหม
กูยืมเงินไปลงทุนพยาบาลกระนากูนี่ฮะมันดีสนักว่า
อ้วน
มันยังไรเรียน
ร้านคนเสือนบักฮาซ่องหนูนี่มันก็นั่นเศร้าแหมงแต่ว่า
อยากว่าเปิดแม่กระดอกกระเดียมันจะปวด
ดังเอะอาบอยใบมาหอดนาเสียงที่หกพี่น้องฟังรับผมว่าหลุเดียแม่นบ่พี่น้อง
ไปบอกมันปิดเนี่ยพี่น้องไปบอกมัน
ไปบอกบักเจ้าของร้านเบียร์มันเศร้าดู
แต่จะขวดแมงนะ
เออจะเขียดเป็นไอ้เมาหยอกซื่อๆกระไดเนาะ
เฮ้ย เอาลูกพี่
ยังล่ะ
เจ้ส้มไหลมา
เจชมฉาย
โซหลาย
โฉมฉาย
โซหลาย
สร้างมึงมาส้มบ่
ให้คอยตีมันเลยบอลตอนนี้คอยมักตีไปยิ่งมากเลย
เตะปากคนผิดบ่จ้ะ
ตาย
ปากที่เธอบอกซองดูหีโพดเสียกับพ้นฟังฉันเบาแม่เล่าใหญ่ผู้ใจหัน
น้องผมเอาหยอกซื่อๆดอกเจ้
บ่ให้อภัยกันละกันมาดูหีหนูก่อน
เอาให้อภัยได้เป็นอย่างนั้นนี่
ประสานงานธุรกิจจังสิมีรายได้
น้องผมมันมึนตัว
มึงคือมึงนั่นล่ะ เป็นยังไงคาได้นา เงินสี่เท่าเจ้าต้องจ่าย
เหลือเงินเหลือครับใจอยู่แล้วเพราะต้องมาโทษตอนไหนตอนตาปฏิก็ได้
การซื้อขายกับชดช่วงดวงพบขึ้นเฝ้าเฮ็ดเอา ฉันตำแหน่งเป็น
สร้างมึงมาเซ็กซี่บ่
คันให้กูสี่คนนี่กูสี่หมาดีกว่า
ปาติ
ฮะ
ร้องไปพี่เดี๋ยวหนูจะร้องอ้าย
ตามที่น้อง
มารักสวยบรรณากันแฮ่แฮ่ยิ้มมันว่าและแบมือจ่ายมาเดียวนี้
เอาเรื่องเงินเรื่องข้ามกับจะจายอยู่หละแต่ว่าข้าวนี่จะมาจะบอกเสียคำพ้นเรื่องไหนกันล่ะเจ๊ฮะ
คือว่าจังสีดอกเสียกับพ่อนา
นี่วันสาวสำหน่อยเนาะหามึงเอ้ย
ตอนนี้นะเกชมชายนะให้อีสานระดับเด็กมาจากเมืองเชียงใหม่ผู้เดีคะมีแต่ผู้สวยๆงามๆอวบอวบวันเด้งดึงดึงดึงด้วยดีค่ะเสีย
เฮ้ยพวกมึงเซ่ไปรับเด็กหน่อยมาจากเมืองเชียงใหม่หมากมาไว้
มาครับ
เว้ยเจ๊ครับ สามคนนี่ยังไม่มาพ่ออยู่บ่เจ๊
พ่อพ่อค่ะเสียมีอีกเยอะ
เอายูเรียเป็นจะไหนมันขึ้นถือใจลูกน้องเสียได้บ่ล่ะฮะ
ถือใจก็เสีย
ถือใจไผ
นั่นแล้วเสียแดงๆกันแล้ว
เออ
อีห่า
มึงถอดมึงถอดไปกูล้วน
ถือใจไอ้ซ่องติ
อืมแม่แล้ว
ซองซอง
ขอโทษเด้อกูประชีหมา
เอา
มึงได้กับเหล้าหัวมึงขึ้นเนี่ย
ได้ตัวเนาะ
มันเมาบ่
เมา
อืมเป็นจังไดสภาพมันขึ้น โอเคบ่กับซ่องโดฮี
ค่อยใหญ่อยู่แต่มันบลาง
ว่าไปทอดทิพย์ทอดเดน
พี่หามึงเข้าพี่เมียเตรียมอยู่กองกับแม่มาส่ง
เอาเราดีดิ
อืม
ถือใจบ่ดิลูกเคิงในจิเลียนี่ยูเลีย
เออยัน
เอา
ค่อยมันใหญ่
โอ้ยอีปอบมึงพ่อใหญ่แม่กูมึงก็ถือสวามาล่างค่อยก็ไอ้ซ่องดูฮี่อยู่อีผี
อืมมาอ่ะ
ไปหนัง
อีกยอด
เอา
โอ้ยอีนี่ลงไปได้ไงจัดการเองภาษาค่อยนะแม่
เข้ามาเข้ามา โอ้ยกูใหญ่ก็ซ่องดูที่
แม่ขาหนูว่าเอาดอกเดี๋ยวอามูจะมีหนูจะฉีก
โอ้
เสียก็เป็นแต่สาแตกจากคนเอาใหญ่ป่ะพี่
ค่ะ อ่าฮะซอง
เอา
เอาใหญ่บ่พี่
หยุดห้ามมาเป่าต้องเอาตัวนี้
อย่าว่าเอื้อยถั่ว
ฮะ
แม่กูตัวนี้
ใหญ่เขาบอกหยอกซื้อๆดอก
สี่แมวบุญนั่นล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จ้า
เจ๋เอ้ยขันจะมาจะสั่นมันก็หิวจะเสียเธอรีบพาเราไปอยากจะเห็นจนตาตั้งแต่ว่ามือนี้ลูกน้องคงไปน้ำบ่ได้ดอกคงสิได้ไปผู้เดียวเท่านั้นล่ะพอใส่การใส่งานเหมือนมือไปแม่นแล้ว
ว่าจะไหน ไปแล้วค่ะสิ
สงสัยมันคงบ่ไปน้ำดอกเป็นบ่สูง
ไป
ไปหยัง
ไปสิ
มึงไปน้ำกูบ่บักซ่อง
ไป
ไปหยัง
ไปฉี่
ไปกันหมดนี่ละเจ้
โอ้ยโอเคเลยพี่ ไอแสดงว่าหาหนูนะพี่เด้อ
ครับ
อุ้ยผู้ใดไอ้แสดง
เอามึงใส่สุด
อ่ะ กูไม่ได้แสดงด้วยกูคนที่สังเกตผมไม่ได้แสดงได้
เออมึงเสียแดงบ่
บอสนุบอสนุบอกเอาทิปมาให้บอสบอสนุครับไอ้ไอ้เนี่ยก็
บอดูว่ะ